ดีค่ะ ดิฉันนางเบญญาภา นิธิโสตถิภาคย์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไซแก้ววิทยา สหวิทยาเขต เจ็ด ปราสาทเชิงพนม นำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ การจัดแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชื่อเรื่อง Smart Learning แหล่งเรียนรู้ดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผ่าน พี แอล ซี แอนด์ แอล เอส ทรัพยากรการเรียนรู้ดิจิทัล ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าเป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการศึกษายุคใหม่ช่วยประหยัดเวลาและต้นทุน ขณะเดียวกันก็ช่วยให้เข้าถึงความรู้ได้อย่างกว้างขวาง โรงเรียนไซแก้ววิทยาบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับสภาพแวดล้อมการเรียนรู้โดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล เช่น Google Sites อย่างไรก็ตามปัญหาทักษะดิจิทัลที่แตกต่างกันของนักเรียน และครูจำเป็นต้องมีแนวทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการบูรณาการเทคโนโลยี ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างนักเรียนและชุมชน เพื่อพัฒนาและใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนและมีเจตคติที่ดีในการเรียน เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง ครูสามารถพัฒนาเว็บไซต์ Google Sites รายวิชา ในสาระเทคโนโลยีสำเร็จร้อยละเจ็ดสิบ สอง ผู้เรียนโรงเรียนไทรแก้ววิทยามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาในสาระเทคโนโลยีในระดับผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง ครูมีเครื่องมือพร้อมดีไวซ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้สาระเทคโนโลยี สอง ผู้เรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้รายวิชาในสาระเทคโนโลยี สาม ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนและเกิดเจตคติที่ดีในการเรียน ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ ขั้นการวางแผนศึกษาค้นคว้าหาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวข้องกับรายวิชา ศึกษารูปแบบการพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Sites ขั้นการปฏิบัติตามแผน นำข้อมูลดำเนินการพัฒนาเว็บไซต์ Google Sites ขั้นการตรวจสอบทดลองใช้งานเว็บไซต์พร้อมให้ผลสะท้อนกลับตรวจสอบข้อบกพร่อง วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน ขั้นการปรับปรุงการดำเนินการทำการปรับปรุงพัฒนาข้อมูลตามผลการสะท้อนและผลการวิเคราะห์ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียน ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้รูปแบบเว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์สามารถเรียนรู้ ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลาย มีความสุขในการเรียนและมีเจตคติที่ดีในการเรียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านตามเกณฑ์ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้รูปแบบเว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์ เป็นตัวอย่างในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้รายวิชาต่างๆ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับชุมชน ผู้เรียน ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก จากการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ประโยชน์ที่ได้รับ มีกระบวนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เป็นระบบ ได้แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีความโปร่งใสในการตัดสินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผลการประเมินภายนอกรอบที่ สี่ อยู่ในระดับ ดีมากทุกด้าน และได้รับการประเมินภายนอกรอบ ที่ ห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง โรงเรียนมีการจัดหาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของสถานศึกษา มีเครื่องมือพร้อมดีไว้เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ บุคลากรภายในโรงเรียนได้ใช้ระบบสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลบนอินเทอร์เน็ตอย่างสะดวกและประหยัดเวลา ปัจจัยความสำเร็จ สาม การพัฒนาส่งเสริมและขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลให้แก่ผู้เรียนทุกที่ทุกเวลา สี่ ครูมีการพัฒนาตนเองในรูปแบบการอบรมออนไลน์และการศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง การนำกระบวนการ พี แอล ซี แอนด์ แอล เอส มาประยุกต์ใช้ช่วยให้ครูและบุคลากรร่วมมือกันพัฒนาการเรียนการสอนผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอง การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ช่วยให้การจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม นักเรียนมีทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มากขึ้น ครูมีความมั่นใจในการใช้เทคโนโลยี ได้เกียรติบัตรรับรองการเป็น Smart Teacher จำนวน หก ครั้งต่อเนื่อง ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพมสุรินทร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเผยแพร่ การร่วมนำเสนอผลงานสำหรับโรงเรียนที่มาศึกษาดูงาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม